ว้าว งั้นเฉลออ๋อ คุณอ่านครับผม โอเคนะ ผมไม่ผิดนะ มันคือหลักจิตวิทยานี่แหละครับ ไม่มีอะไรลึกมากไปกว่านี้ เข้าใจตรงกันแล้วครับผม ใช่เลย จิตวิทยามันมีคำว่า ตรงไหนปอตรี โทเอกศาสตราจารย์ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ใช่ ใช่เลย สำหรับลุงบอกว่า มันน่าจะเกินศาสตราจารย์ของวิชาจิตวิทยา สำหรับที่ลุงมีลุงเป็น สิ่งนั้นลุงพูดเสมอว่านั่นคือ ศาสตร์ด้านจิต แต่ทางฝั่งลุง ไม่น่าจะใช่จิตวิทยา นะเพราะว่าถ้าเป็นจิตวิทยา ก็น่าจะมีหลายคนทำได้เหมือนลุง นะ มันต้องเป็นจิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิตจิตนั้นต้องพัฒนาตัวเองให้ได้ ก็คือจิตสะอาดและบริสุทธิ์นั่นเองครับมีในแนวทางของพระพุทธศาสนาเรื่องกายใจจิตนั่นเองครับท่าน นะ แนวทางอย่างนี้ มันเป็นแนวทางที่เป็นการสร้างสรรค์เจริญงอกงาม รักสามัคคีเพราะว่าจิตนี้ในการที่พัฒนาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นเฉพาะตัวบุคคลนะครับเรื่องนี้เขาเรียกว่าเป็นปัจจตังสรุปรวมความว่ามันเหมือนขึ้นบันไดครับท่านนะเรื่องจิตง่ายๆแต่มันสูงไปถึงสูงนู่นสูงที่สุดสุดที่สูงของจิตวิทยาสิ่งนั้นคือสิ่งที่ลุงมีลุงเป็นนั่นก็คือพลังงานบริสุทธิ์มาจากจิตบริสุทธิ์ครับท่านจึงมีพลานุภาพในระดับที่แค่พูดคุยปุ๊บปั๊บไม่ต้องมีโอโลมปฏิโลมแล้วผู้รับก็ได้รับโดยสมบูรณ์และบริบูรณ์ครับท่านหวังว่าคงจะ get into และเข้าใจตรงกัน นอกนั้นก็พยายามที่อยากจะปรับเอา นะใครๆก็ได้ทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมเพราะว่าเป็นเรื่องราวของมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้นโอ้ very well very good thank you very big ที่ คุณเข้าใจฝั่งลุงและลุงก็เข้าใจทุกคนทุกท่านครับผมโอเค thank you very big ครับผมจบข่าวครับ